สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่านแวะชมร้านเพาะชำกล้าพืชผัก ซึ่งมีการเพาะชำพืชผักหลากหลายชนิด หลายๆ ท่านก็อาจจะเคยแวะมาเยี่ยมชม เพื่อซื้อพันธุ์ต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกต่อในแปลง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีต้นพันธุ์พืชชนิดไหนที่น่าสนใจบ้าง และมีวิธีเพาะชำอย่างไร ถึงได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์และสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวเราไปแวะชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นร้านยังครับดิ
อันนี้เป็นร้านเกษตรค่ะ
เพาะ
ไอเพาะพวกพืชพันธุ์เกษตรต่างๆค่ะ
อ๋ออยู่ใส่ครับเนี่ยอยู่แถวใดนี่
อยู่อำเภอโนนดินแดงค่ะ
อันนี้บ้านยังครับเนี่ย
อันนี้บ้านหนองสแกกวนค่ะ
หนองสแกกวน
ค่ะ
บ้านหนองสแกกวนตำบล
ตำบลสมปอยค่ะอำเภอโนนดินแดง
อ๋อ อันนี้หลักๆคือขาย พันธุ์มันบ่ครับขายเมล็ดพันธุ์มันบ่
ค่ะเมนค่ะขายต้นพันธุ์ค่ะ
ขายมีอย่างมีขายยังไงครับ
นี่ก็หลายอย่างค่ะ พวกพริกมะเขือพวก ละกอพวกคือพืชพันธุ์เกษตรแทบทุกอย่างเลยค่ะ
ขาย ขายทุกอย่างเลย
แม่นค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาหาบ่มีเขาก็เฮ็ดให้ค่ะ สั่งเพาะได้
อ๋อออเดอร์ได้
ค่ะ
อ่าอันนี้เขาเฮ็ดมานานยังครับนี่เฮ็ดร้านมานานยัง
8 ปี 7 ปี 8 ปีนี่แหละค่ะ
7-8 ปีละอ๋อ
ค่ะ
เพาะพันธุ์เนี่ย หลักๆเลยมัน ติต้องมีอย่างนี้ครับที่ต้องเฮ็ด
ก็ใส่ดินใส่ถาดเพราะว่าเขาเพาะลงถาดค่ะใส่ดินใส่ถาดใส่เม็ดพันธุ์ค่ะ
อ๋อ พวกดินเขาเตรียมเองเบิดเลยเปล่ะครับ
บ่ค่ะดินนี่ซื้อเพิ่นมาค่ะมันเป็นดินพิษมอด
ผิดหมอแล้วเขา
ค่ะ
มาผสมกันอีกบ่
บ่ค่ะบ่ผสมค่ะใส่ถาดเพาะเลยเพราะว่าเพิ่นผสมมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเป็น อ๋อเป็นดินสำเร็จมา
ค่ะแม่
แล้ว อันนี้กำลังเพาะอย่างอยู่ครับนี่
อันนี้นี่เพิ่นคือว่าเขาเอาออกแยกจากถุงเนาะค่ะ ใส่แยกต่างหากเพราะว่าบางคนเพิ่น
อ๋อ
มีพื้นที่น้อยเพิ่นก็ปลูกน้อยเฮาก็ขายแยกขายปลีกค่ะขายแยกออกจากถาดปกติถ้าเป็นถาดมันก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่งใส่ถุงก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะแยกออกมา
อืม อ๋อ อืมอืม ครับ เดี๋ยวจังดินเนี่ยครับเขาเตรียมจังได
ค่ะดินมีดินมีแกบมีขี้งัวค่ะ
ดินแกบขี้งัวเอามาผสมกัน
แม่น ค่ะแม่นคลุกใส่กันล่ะค่ะ
คลุกใส่กัน
ค่ะ
กะบ่มีขั้นตอนหยังหลายกว่านั้น
บ่ค่ะบ่
อั
ก็คือจังเขาปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ
นนี้กำลังเพาะหยังอยู่ครับนี่
อันนี้แตงกวาค่ะ
แตงกวาเฮานี่บ่
ค่ะแม่นค่ะแม่นแตงกวาเฮานี่แหละ
อ๋อ
มีแตงกวามีกระเจี๊ยบ
แตงกวาก็มีเจี๊ยบก็มี
ค่ะ
จังพวกเมล็ดพันธุ์นี่เฮาหามาจากไหนครับ
ซื้อมาจากร้านขายเมล็ดพันธุ์โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อจากร้านโดยตรงเลย
ว่า แม่น เพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นก็สิมีร้านขายเมล็ดพันธุ์ ทางเกษตรการเกษตรจังซี่นะคะก็ซื้อเพิ่นมา
ครับวิธีเพาะเบื้องต้นนี่ก็คือเขาต้องเพาะในถาดก่อนแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะใช้ถาดก่อน
ในถาดเป็นร่องดำๆนี่เนาะ
ค่ะแม่น
ยกตัวอย่างจังไอ้ อันนี้แตงกวาแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่น
จังแตงกวานี่เขา เพาะยากบ่ครับมันใช้เวลาโดนบ่ได้
บ่ค่ะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็งอกค่ะ
แค่อาทิตย์เดียวงอกแล้วอ๋อ เนี่ยครับนอกจากแตงกวาเนาะก็มีหลายอย่างเนาะ
ค่ะมีหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่าง เราที่เนี่ยขายยังไงครับ
ก็ต้นละ5 บาทค่ะถ้าเป็น บางอย่างก็จะเป็น10 บาทค่ะแล้วแต่เม็ดนี่แล้วแต่ราคาเม็ดเขาซื้อมาค่ะ
อ๋อ
เห็นค่ะถ้าเม็ดละ
ขายเป็นยกถาดเลย
ค่ะถ้ายกถาดก็จะเป็นพวกพริกมะเขือพวกมะเขือเทศนั่นสิค่ะ
แม่นบ่ ขายถาดเท่าใดครับสมมุติพริกนี่
ถาดละ 100
ถาดละ100
ค่ะถาดละ90 บาทก็มีถาดละ120ก็มีแล้วแต่ราคาเม็ดค่ะถ้าเม็ดแพงเขาก็ ขายขึ้นสูงจักหน่อยถ้าเม็ดมันราคาต่ำเขาก็ขายต่ำลงค่ะ
อ๋อคือพืชและ ชนิดแต่ละอย่างกับที่เพาะต่างกันเนาะ
นี่
แม่นบ่ เราในร้านนี้อันใดที่ขายดีที่สุด
มันบอกบ่ได้เด้อค่ะว่าอันใดขายดีเพราะว่ามันแล้วแต่ฤดูกาลค่ะถ้าหน้าฝนเพิ่นก็สิขายพริกขายมะเขือหน้าหนาวก็สิเป็นผักใบค่ะ
มีบ่ <laughs> อ๋อ อ๋อเราช่วงนี้อันไหนขายดี
ช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นต้นฝนเลยก็สิเป็นพริกกับมะเขือค่ะ
พริกกับมะเขือนี่เนาะ
ค่ะ
นอกจากเพาะพันธุ์ต้นไม้นี่ ขายพวกไม้ผลน้ำบ่ครับเนี่ย
มีค่ะไม้ผลนี่เขาไปซื้อเพิ่นมาบ่ได้เพาะเองค่ะบ่ได้ชำเอง
มีทุกอย่าง อ๋อสิ่งที่เขาเฮ็ดเองคือเพาะขายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะเฮ็ดเองค่ะแม่จะเป็นของพวกเพาะพวกเมล็ดค่ะ
ครับผม อ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์อย่างครับ
ขั้นบักพริกค่ะนี่
พันธุ์บกพริก
ค่ะเนียนอันนี้จะเป็นพริกหน่วยขาว
พริกพันธุ์อย่างนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนก็มีอันนี้เป็นขี้หนูสวนค่ะ
ขี้หนูสวน
ค่ะเนียน
ขายถาดเท่าใดอันนี้
อันนี้ขายถาดละ90ค่ะ
ขาย90อ๋อนี่ก็เป็นพริกหมดเลยป่ะนี่
ค่ะเมียน
อ๋อพริกหมดเลย อันนี้คือถาดเพาะเนาะ
ค่ะแม่น
ถาดเพาะอันนี้เขาฝังเป็นเม็ด
ค่ะแม่นแม่น
ฝังไอ้เม็ดละหลุมละหลุมบ่
แม่นค่ะแม่น
อ๋อเม็ดละหลุมจังพริกนี่มันจักมื้อมันงอกนะพริก
อาทิตย์หนึ่งคือกันค่ะ ส่วนหลายก็สิส่วนมากก็สิเป็นอาทิตย์หนึ่งค่ะสิงอกช้าแน่ก็
อ๋อ
อันที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเปลือกหนาๆค่ะ
อ๋อ อันนี้แหละครับนี่หยัง
อันนี้เป็นเม็ดมะละกอค่ะ
เม็ดมะละกอมะละกอพันธุ์หยังนี่
อันนี้ฮอลแลนด์ค่ะ
ฮอลแลนด์
ค่ะ
อันนี้ถาดเท่าไหร่นะ
ถาดละ100เอ้ย250ค่ะละกอ
ถาด250
ค่ะ
แถวเสิงสางเขาก็มาซื้อนี่แหละวะเห็น
ค่ะแม่นค่ะก็มีค่ะ
เห็นเขาปลูกเขาอันนั้นอยู่ อันนี้แหละครับโซนนี้เลย
อันนี้ก็มีมะเขือพวงโหระพา
เขือพวงโหระพาว่ามีทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
มีทุกอย่าง การเพาะนี่มันต้องมีโรงเรือนเนาะแม่นบ่
ค่ะแม่น
อันนี้เป็นพลาสติกบ่ครับ
ค่ะแม่นพลาสติกใสค่ะ
อันนี้เป็นพลาสติกใสกันฝนนะแม่นบ่
ค่ะแม่น
แล้วก็มีสแลนแม่นบ่
ค่ะ
คือปกติเรือนเพาะชำนี่มันต้องใส่แสงหลายบ่คือแทบบ่ต้องใส่แสง
ก็แล้วแต่ค่ะ เวลาหน้าร้อนเขาก็ใส่ไอ้80%
อ๋อสแลน80%
ค่ะ
ถ้าคนสนใจอยากมาซื้อนี่ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ค่ะ
ขายออนไลน์บ่หรือว่าต้อง
ค่ะออนไลน์บ่มีค่ะ ก็มาเลยค่ะ บ้านหนองสะแกกวนค่ะ
หนองสะแกกวน
ค่ะอำเภอโนนดินแดงมาเลย
มีให้เลือกหลากหลายเนาะ
มันจะเป็นตลาดของคนขายต้นไม้เลยค่ะนี่4 5 6 7ล้าน
ครับ
เป็นตลาด
ครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้ครับ มีทุกชนิด